เดี๋ยวถ้าคนเห็นแล้วก็ว่าเมกูเอาไว้แล้วเนี่ยนะอย่าไปว่าจังสั้น
เอา
เออเปิดเปิดแล้วนี่เนี่
เปิดมาแล้วชุดที่ห่อมาแล้วพี่น้อง
โอ
ยห่อไว้
ว้าว
เออนั่นอย่าโอ้
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น เนาะเอาวันนี้ตามสัญญาตามนัดพี่น้องเนาะอ่าใครที่รอปู่ฤาษีครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายสี่หกตรงๆครับผมเอางวดนี้นัดปล่อยพี่น้องวันพระด้วยเนาะอ่าวันที่หนึ่งตุลาพี่น้องจะเป็นตัวไหน รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ อ่า
ติดตาม
โอ้
หาห่อเงินไว้
โอ
อืม้
อืม
ห่อไว้แล้วบ่ปู่
ห่อเงินนะเนี่ย
โอ้โท
โอ้ยังบ่ทันได้เปิดพี่น้องเอ้ยท่านได้เปิด
ห่อเงิน
อ่า
เออ
โอ้ที่ว่าห่อไว้แล้ว
เออห่อไว้แล้ว
อ
โอื
ม
กลับก้ลับมาจากนู่นก็เลยเข้าไปตลาดเลยไปห่อมาเลย
โอ้
อ่า แต่ว่า ผู้ไปเห็นเอาล่ะ
ฮะ
เขายิ่งห่อไว้สิบสองใบนู่นบัดนี้
เขาห่อไว้สิบสองใบ
ฮะ
เออปู่ฤาษีบ่มีเงินเลยห่อไว้หนึ่งใบ
โอ้
หนึ่งใบแบงค์ร้อยนี่ห่อไว้เลย
โอ้
เอานี่บอกที่ว่าห่อไว้แล้วนี่
เออห่อไว้ฝากปู่ย่าไว้เลยอย่างดีนี่
โอ้ตัวนี้ห่อไว้แล้ว
ห่อไว้
อืม
หลังจากเรากลับมาจากนู่นก็เลย
อ่ะบ้านบ้านผีสิงบ้านล้าง
อ่าบ้านผีสิงอ่ะ
อื
โอ
ม
เลยกลับ้มารุ่งเช้าก็เลยพาแม่นี่ไปเยี่ยมตลาดไปดู
อ่ะ
อ่ะ
ของซื้อของใช้เบ็ดเตล็ด
อ่ะ อ่ะ
อืม
ก็เลยไปเห็น
อ่ะ
เอาไว้ หนึ่งใบ
อ่ะ
แบงค์ร้อยนี่หนึ่งใบ
ครับผม
เออนี่แบงค์พ่อหลวงเนี่ย
โอ้ห่อไว้แล้ว
ห่อไว้
ป้าดพี่น้อง
อืม
อืม
ห่อไว้แล้วห่อไว้แล้ว
ห่อไว้แล้ว อืม
อืมอยากเห็นไหมเนี่ยความหมายนี่
ป้าดพร้อมเปิด
ถ้าถ้าบ่อยากเห็นปู่ฤาษีก็จะเก็บไปไว้ที่เก่า
โอ
โอ้
เออบ่ได้ออนซอนแล้วเรื่องบาทนี่
เป็นไงเนาะ โอ
เออป้าดโทษบาทดิพี่น้อง
เออ้ เออ
อืม
แสดงว่าเด็ดสุดๆพี่น้อง
เด็ดสุด
บ่ได้คุยทับถมผู้ใด
ๆอืม
เออ
เออที่ซื้อแล้วมันบ่เหมือนก็ต้องรีบไปเอาเรื่องบาทนี่
โอ
อื
โอ้เออ
้
มว่าซั่นเนาะบานพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดซื้อไว้แล้ว
เอา เออ
บ่คือ
ซื้อไว้แล้วมันบ่คือ
เออ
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 ถ้ามันคือก็ถือว่าเออสา
โชคดี
บุญเออ สาธุนำถ้ามันคือแล้วก็บ่ต้องเปลี่ยนใจ
ถ้าไม่เหมือนตัวที่ปู่ฤาษีจะเปิด
ให้เฝ้ารีบไปเปลี่ยนเลย
อ
เออืบ่เปลี่ยนก็ไปหาตืมใหม่เลยนี่
ม
ไปหาตัวนี้เลย
เออตัวห่อแบงค์ร้อยนี่
งวดที่ผ่านมาก็สี่หกอย่างนี้แหละพี่น้อง
สี่หกนี่ยิงโป้งนะ
เออ
อ่ายิงโป้งเลย
แต่ตัวนี้ห่อไว้
อ่า
ห่อไว้
ป๊าดโถ
เป็นแบบไหนพี่น้อง
ก็คิดว่าจะให้ยิงป้งคือเก่าแตกอยู่วังจกหลอกอีกคือเก่า
โอ
แตกหลอกอีกแล้วพี่น้อง
้
อืม
แตกคือเก่าแตก
เที่ยวก่อนก็บอกแล้วว่ายังไงก็จะให้ยิงมาเลย
โอ้
ใช่ไหมล่ะวันออก
อ่ะ
แต่วันนี้วันอังคาร
ใช่
ครับผม
อืม
ทิศจันทร์อังคารอังคารนี่มันแรงมันแข็ง
อ่า อื
โอ
ม้
มันเป็นวันที่เปิดก็ได้โชคได้ลาภ
อ่า
อืม
แอดมินก็ได้นำไปเผยแพร่พอเป็นแนวทางเนาะ
โอ้
บ่ได้ให้ลุ่มหลงเนอะ
เอาห่อไว้แล้วห่อไว้
แต่บ่ลุ่มหลงมันบ่ได้เงินได้วันนี้
อืม
ฟังดีๆเลยพี่น้องเด้อ
เออฟังดีๆ
อ่า
อ่าพิจารณา
เออ
อืม
เอา
บ่ได้บังคับแต่มันจะบ่ได้เงิน
ใช่โอ
อืม
้
อืม
ถ้าบังคับ
หามากับสายฝนพร้อมพี่น้องเอ้ยบาด
เอาต้องทำเวลาเนาะ จวดๆเลยนะ
อืม หืม
จวดๆนั่น
จวด
หืม
มาแล้วนี่
มาแล้ว
อืมมาแล้วมาแล้วเอามันถูกบ่เนี่ย
ยังล่ะปู
หืม
มัน มันหงายความเป็นความหงายบ่บ่แม่น
<laughs> หรือว่าต้องบอกว่ากับ
บ่แม่นข้างหลังเอาออกมาให้คนเบิ่งข้างหลัง
หืม
เปิบ
เบิบรางวัลที่หนึ่งบอกปู
เอา
ใกล้ไป
โอ้
อ่า
เอา
เดี๋ยวถ้าคนเห็นแล้วก็ว่าเมกูเอาไว้แล้วเนี่ยนะอย่าไปว่าจังสั้น
เอา
เออเปิดเปิดแล้วนี่เนี่ย
เปิดมาแล้วชุดที่ห่อมาแล้วพี่น้อง
โอ
ห่อไว้
ว้าว
้
เออนั่นอย่าโอ้
ห่อไว้แล้ว
อืมบ้าน
เออ
อ่
พี่น้องเอ้ย
มีในใจไหมในในใจนึกมักนึก
า
ชอบแบบนี้ไหม
โอ้ตัวนี้เหรอที่ว่าห่อไว้แล้วนี่
อืม
อ่าห่อไว้แล้ว
พร้อมเปิด
อื
ป
ม
อ่า
าดลงท้ายด้วยเท่าไหร่ล่ะนี่พี่น้อง
อืม
อ่า
โอ้
คักว่าพี่น้องคักว่า
เออ
แต่ว่าผู้เห็นด้วยกันที่เอาในตลาดนั้นเขายิบไว้ประมาณสิบใบอยู่
อ่ะ ปาดตัว
ปูไปเจอปูอยู่ที่ตลาดที่แผงลอตเตอรี่เหรอ
เออเขาเจอ
เออ
เขาเจอเขาถามว่าเอาตัวไหนละปู่เอาตัวนี้ไหน
เออ
อืม เพิ่นเลยเก็บเรียบเลย
เก็บประมาณสิบใบนี่แหละ
อื
โอ้
ม
เออผู้มี
ให้ว่าจะมันหับแผงตัวนี้
มีมีเงิน อันนี้ปู่ก็เก็บไว้งั้นนะเพื่อเป็นค่าน้ำมันจะได้ไป
อ่า
อ
หาต่ออีก
อ่าพี่น้องเมืองชัดๆของใครที่อยู่ในไลฟ์สดนะ
ืม อ่า
อ่าใคร
เอาตัวนี้เดี๋ยวพี่น้องที่พร้อมเปิดวันนี้
ค่ะ
อ่ายิงโป้ง
ปิงโป้ง
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้
โอ้โค้งสุดท้ายยิงโป้งนัดเดียว
อ่า
ห่อไว้แล้วพี่น้อง อ่า
อันนี้ฝากพ่อหลวงเรานี่แหละอ่า
อ
โอื้
ม
ไว้
อ่าห่อไว้แต่มือพุ่นน่ะบ่ปูเขาแต่สิเปิดได้บ่เลย
อ่า
ก็นั่นแหละก็ห่อไว้ยังบอกว่าห่อไว้แล้วอืม้
โอ
ว่าได้มาก็ประทับใจอยู่
โอ
อ้ืม
อ้าว ห่อไว้แล้วห่อไว้แล้วพี่น้อง
ถูกใจก็ค่อยไปจัดหา
อ่า
จะซื้อแบบ ขอมดำดินก็ได้
อ่ะ
โอ้เอาขอมดำดินวะเนาะ
โอ
เออเออ้บ่แม่นเขมรดำดินหรอกขอมดำดิน
อ่า อืม
อ่ะ
อ่าพิจารณาเบิ่งด่วนๆพี่น้อง
อ่า
อ่า
เอา อ่านตัวเลขให้
โอ
เอฟ ซีฟังดิ
้ อ่าพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าซูมเอาใกล้ๆพี่น้องซูมเอาใกล้
อืม
ๆห่อไว้แล้วห่อไว้แล้ว
ในกล้องจะเห็นไหมล่ะในใน
อ่า
อืม
ถ่าย
อ่าไม่เห็นก็ซูมดูเอาพี่น้อง
อืมแคปภาพ
เนาะ
ต้องต้องต้องเพ่งกสิณนิดหน่อย
เอา
เออ
เอาสามตัวท้ายบ่พ่อหรือว่า
อ่าสามตัวท้าย
โอ้อยู่ในนั้นเหรออยู่
สาม
เออ
ในสามตัวท้ายเหรอ
เออสามตัวท้ายดิ
สับมาสับไปนั่นเหรอได้ไหมหรือว่าต้องยิงโป้งแบบนี้เลย
เดี๋ยวไปสับมาสับไปจังใดอีกอืม
โอ้ไม่ต้องสับ อืม
เดี๋ยวก็จะ อธิบายทีหลังนะ
อ่ะ
โอ
เออ้
เอาลง
ตอนตอนนี้ให้อ่านหรือให้เขียนป้ายขึ้นตัวใหญ่ๆสักก่อนก็ได้
อ่ะ
อืม
ลงท้ายด้วยหนึ่งสองเจ็ดพี่น้อง
อืม
อืม
เอาตัวนี้เด้อพี่น้อง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดครับ อ่า เอานี่ละที่ตัวห่อไว้พี่น้องพร้อมเปิดพัดว่าเนาะนัดทีมงานมา อ่าเปิดตัวนี้ห่อไว้แล้วพี่น้อง
ช่อง ของมหาเฮงพา
อ่า
อืม
ม่วน
ครับ
แม่นบ่ฮะ
อืม
อ
กับเจี๊ยบื
ม อ่า
แตกเลยพ่อ
แตก
อืม
วังจอกหลอกนี่แน่
อ่า อ่า โอ้
บ่เปลี่ยนบ่เต้นละ
มาเปลี่ยน
เต้น
เออ
มาเต้น
เต้นเปลี่ยนไปมันเหนื่อยละ
เออ
อ่า
แต่ถ้าใครไม่มีต้องไปหาไว้
อ่าใครไม่มีก็ไป
เหรอ
อ่า
จัดไว้สักใบสองใบครึ่งใบบ่ได้
อืมโอ้เครื่องใบบ่ได้บ่เบิก
อื
บ่ได้
อื
ม
ม
เอาพี่น้อง ลงท้ายด้วยหนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
อ่า เอาสามตัวเลย
อืม แต่ว่ายิ่งโป่งคือสองเจ็ดว่ะ
เนาะ อ่าแต่ว่าอยากได้งบน้อยหย่อลงมาพี่น้องก็คือสองเจ็ด
อืม
ตรงตรง
บ่ต้องให้ปีนได้เพิ่นว่า
เนาะ
บ่ให้ปิ้นบ่ให้กลับหรอก
นะ
เออ
โอ้ เอา เป็นจังไดพี่น้องผู้ใดซื้อไว้แล้วตรงใจกับ อ่า
ก็
สั่ง
ก็เฉยๆไว้
อ่า
เออเตรียมเตรียมไปรับเงินเลยผู้ซื้อไว้แล้วนั่น้
โอ้ โอ
เก็บไปรับเงินเลยพี่น้อง
เอาเออเอาไปแลกธนาคารเลยอย่าไปแลกกับข้างนอกมัน
อ่า
เสียเปรียบ
โอ้ ผู้ใดซื้อไว้แล้วนี่เตรียมรับทรัพย์เลย
เออเตรียมรับทรัพย์เลยเอาไปแลกกับไอ้ธนาคารได้เลย
ขึ้นเงินได้เลยวะเถอะ
เอาขึ้นถ้าเขาให้ขึ้นวันนี้ก็เอาไปขึ้นเลยนี่
ขึ้นก่อนออกเลย
เออ
โอ้
อ
ขึ้นก้อนออกเลยพี่น้องเอ้ย
อ่า เอาพี่น้อง ผู้ใดซื้อบ่ตรงกับปู่ฤาษีนี่ที่ให้เห็นอยู่นี่พี่น้อง ไปหาซื้อไหม
ไปไหมบ่
ไปหาซื้อไหม
อืม
คันผู้ใดซื้อตรงถือแล้วตรงใจแล้วโตเดียวกันนี่ก็
เห็นไหมที่เรากลับมาปุ๊บเราแวะตลาดเขากำลังเตรียมจะลงตลาด
ยินดีนำ เออครับผมเป็นยังไง
เออวันที่ยี่ ยี่สิบบ่
เออ
จำไม่ได้ไม่รู้
เออยี่สิบห้า
โอ้จำได้
เออเป็นยังไงพ่อ
อ่าอ่าวันที่ยี่สิบห้าเรา
อืม
อ่ะ
ไปยี่ยี่สิบสี่
โอ
อื้
เราไป
เรา
ม
เอา
ไปนู่นยี่สิบสี่
บ้านผีสิง
อ่ากลับมาเลยฝันดีกันเลยกลับไปตลาดวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันวันที่ยี่สิบห้า
กลับไปเอามาอีก้
โอ
ก็เอาใบนี่เนี่ย
โอ้
เอามาห่อไว้
อืม
ครับ
รอมาเปิด
อ
อืม
ยังไงก็มาเปิดวันอังคารตามสัญญาว่าเปิด
ืม อ่า โอ้
แต่ที่โทรมาก็แล้วกันไป
หืม
ผู้ที่โทรมาแต่ดึกแต่เดือนนั่นก็แล้วกันไป
เออ
โอ้
เออ
โอ
นายปู่จะบอกว่าจะเปิดวันอังคารมันหลังเที่ยงคืนแล้วตัวนี้ว่างั้น
้ โอ้มี โทรมาก่อนก็มี
เที่ยงคืนก็มีเหรอ
มี
ปาด
เออ หลังเที่ยงคืนโทรมาเลยโอ้
เออ ก็จอบไหลแกมีตัวนี้
เออดักก่อนแอดมินเฉยบัดนี้
ปา อ่า เอา
แต่ก็ฟาวคือเก่า
เออ
เออ
อืม
โอ้เปิดที่นี่ที่เดียว
เปิดที่นี่ที่เดียววันนี้
พร้อมกันทั่วประเทศ
โอ้พี่น้องเมื่อเอาบาเนี่ย
ทั่วโลก
นะทั่วเลศทั่วประเทศทั่วโลกพี่น้อง
อ่า
โตเดียวดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่า เอาได้เห็นคลิปนี้ได้ยินคลิปนี้ พี่น้องเฝ้าไปหาเอาครับ
เออก็เอาไปหาได้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
มาแล้วนะมาแล้วโค้ง
อ้าวเห็นแล้วเนาะบ้านนี่
อ่า
สุดท้ายของปู่ฤาษี
อันอันนี้ก็จะเก็บละ
อ่าเอาชุด
เก็บห่อไว้
อืม
ชุดนี้ก็ห่อคืนไว้เหมือนเดิม
ห่อคืนไว้
คือไว้เหมือนเดิม
เพราะว่าเปิดมาแล้ว
เราต้องเอาเงินพ่อหลวงนี่ห่อไว้
อ่า
อ่า
โอ้ เอาชุดนี้เปิดมาแล้วพี่น้องเนาะลงท้ายด้วย อ่าหนึ่งสองเจ็ด อ้าวตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปได้หาไว้คือจังงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายก็คือสี่หก อ่าพี่น้องพิจารณาเอา จะบนจะล่างก็ ไปหาเก็บไว้เลย
จะเป็นขอมหรือบ่เป็นขอมก็แล้วแต่
อ่า อ่าพิจารณาเอาเนาะ วางขันคนถือนำหลายอยู่พี่น้อง อ่าซากันทั้งอำเภอเลย เนาะอ่าสองเจ็ดพี่น้อง ได้เห็นได้ยินแล้วหนึ่งสองเจ็ด อ่า หนึ่งตุลาคมได้พี่น้องเด้อเอาสุกๆมันหวานครับ
แม่ก็ยังมีหนึ่งตุลาอีก